สวัสดีครับชาวไก่ชนทุกท่านนะครับ เปิดฤดูกาลใหม่ ครับ เปิดฤดูกาลใหม่แล้วเมื่อฟ้าเมื่อฝนนะเด้อนะครับ ตัวนี้นะครับไก่หนุ่มนะครับอายุประมาณ เก้าสิบเดือนนะครับ <coughs> เป็นพ่อก้อยแม่ไทยนะครับนะเบื้องหน้าตานะครับ อ่าอาจจะอยู่เนี่ยมันก็ยังบกคุณบันไดครับไก่เพิ่งจับมาครอบนะครับ ครับ ชั้นเชิงตัวนี้ ยังไม่ได้เช็คนะครับ มาตัวนี้เป็นตัวที่หนึ่งนะครับนี่ตัวที่สอง ตัวที่สอง ด่างดอกติ้วนะครับพ่อแม่เดียวกันกับตัวเมื่อกี้นะครับ แม่ไทย พ่อเป็นก๋อยนะครับ ตัวนี้เช็คผ่านนะครับกินอันกันหน่อย ฟัง ตีมือก้อนนะครับตีวันเสาร์ มื้อนี้วันจันทร์นะเออเสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับ ตัวนี้กินแล้วครับนี่ ตัวนี้ เป็นเชิงนะครับขาบบา ตีซอกตีโตทุบหลังนะครับนะชั้นเชิงเพิ่นนะครับจะมาแบบแบบนี้เบอร์แข้งนักครับตัวนี้ครับ ใกล้ตีโตตีซอกตีหลังนี่จะนักเบอร์แข้งจะนักนะครับนะอายุเท่ากันนะครับกับตัวที่หนึ่งนะครับ มาทางนี้ตัวที่สามตัวที่สามนี่เป็นพม่านะครับ อายุ ก็สิบเดือนนะครับ เก้าสิบเดือนเท่ากันครับเดือยก็ยังปิ๊อยู่นะครับนะ อืมตัวนี้จะ บอกแคบอะไรหรอกครับตัวนี้ครับ สีกดนะครับนะ ร้อยกับสอง สี่สองหาอยู่ครับยังอยากจอยอยากหน่อยนะครับตัวนี้ก็กินแล้วครับเช็คและผ่านเรียบร้อยนะครับ แต่ตัวนี้เป็นไก่ตีนาข้างนะครับนะตีซอกเนี่ยตีนาข้างเนี่ยเบอร์แข้งแกจัดหนักพม่า พม่าตีซอก ตีข้างนะครับเนาะตีกระเดือกนะครับตัวนี้จะเบอร์แข้งหนัก จะว่าแม่นแผลหูตานะครับแกตีนะครับ ถ้าถือหูถือตามันสักนะครับ เพราะด้วย เบอร์แข้งหนักนะครับนะแต่ที่เป็น ไก่ตีข้อตีซอกนะครับนะ ตัวที่สามมาตัวที่สี่ตัวที่สี่เป็นไอ้ตัวนั้นนะครับนะ ไอ้ตัวที่สามนะครับ เป็น แก่สบานะครับ ตัวนี้จะได้อายุแล้วครับลูกแหลมแล้วเป็นไก่ ไทย สิบสี่สิบห้าเดือนนะครับไก่ตัวนี้ เดือยก็งามแล้วครับ ปีกยังบ่สุดนะครับนะปีกเหลืออยู่สองเซนนะครับผมก็เลยยังบ่ทันได้เช็คนะครับ ตัวนี้อายุ อายุได้นะครับแต่ไก่ยังพันตีจักเถื่อนะครับเพราะ รอบที่แล้วนะมันค่าโควิดก็เลยบ่ตีก็ปล่อยมันมาเรื่อยๆนะครับจนมาฮอดตอนนี้แล้วครับค่อยพึ่งได้มาจับ นะครับนะก็ยังจะ มีอาการแค่ๆจักหน้อยนึงนะครับนะ ตัวที่สี่ ถัดมาตัวที่ห้า ตัวที่ห้านี่ก็เป็นไก่เก่าแล้วครับตัวนี้ไก่ ตะปีไก่นะครับเนาะ ท้ายขนครับปีกสุดแล้วครับเหลือหางกับขนข้อนะครับนะ ตัวนี้เป็นม้าล่อนะครับ ล้อสั้นสลับยาวนะครับมีชิง เขาปีกแล่นกอดข้อแล่นนะครับตัวนี้นะเบอร์แข้งแพ้หูแพ้ตาครับตัวนี้ ไก่ ตัวนี้เป็นไก่ ดีกรีแชมป์สองสมัยนะครับนะ มัดตีว่าเฉียวไปต่อปากลุดตะปีไก่ก็เลยปล่อยทิมมาจนฮอตนี่นะครับก็มาจับขอบไม้นะครับนะ ตัวนี้ตัวที่ห้าแล้วครับตัวถัดมา ตัวนี้เป็นตัวที่ หก นะครับ ตัวนี้จะร้อยหน่อยน้อยครับสองโลสองสองโลสามไปฮอดครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ไก่เช็คผ่านแล้วนะครับ <coughs> อายุรุ่นเดียวก็บักแก่นะครับรุ่นบักแก่ฉบานะครับเดือยกำลังงามนะครับ แต่ตัวนี้มันผมตีเลนมากนะครับนะ บักแก่ฉบาหมอถิ่มไว้น้ำนองนะครับ ตัวนี้ไก่อยู่นี่ผมเลยคอดูนะครับ ผ่านนะครับตัวนี้ครับขยับตีนะครับ วิ่งนิดๆนะครับบอแลนบอแมนลอยเงี้ยนะครับเป็นออกลำวงนิดหน่อยนะครับตัวนี้ โอเคนะครับผู้ใดสนใจนะครับฝาก นะครับติดตามเบื้องนะครับ คลิปเดี๋ยวผมถ่ายอยู่ครับแต่ลงบ่ได้นะครับเนาะก็มีเป็นบางคลิปนะครับ ผู้ใดสนใจก็โทรมาติดต่อเลยครับศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม เก้านะครับเนาะ ไก่หย่อมเพื่อเพ่นนะครับเนาะผู้ใดอยู่ไก่ทักกันเขามาแวะเขามาเบิ่งก็ได้ครับอุ่มไก่มาซ้อมน้ำก็ได้นะครับ โอเคครับขอบคุณครับที่รับชมนะครับ